พอเขาจะเช็คเอาท์อะค่ะ เขาขโมยเออของอยู่ในห้องที่เขาพักนะคะ ไปเกือบหมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแอนช่อง Simple Life in USA วันนี้แอนก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว Costco นะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าของแอนค่ะ เข้าพักที่ สอง คืนนะคะ พอเขาเช็คเอาท์เขายกเขาแอนไปหมดเลยค่ะ ขโมยหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยค่ะ วันนี้แอนก็จะต้องไปซื้อของที่ขาดนะคะ เนื่องจากว่าถ้าไม่มีของพวกนี้เราก็เปิดห้องเช่าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแอนจะซื้ออะไรบ้างที่ Costco นะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นแล้วแอนจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เกิดเหตุอะไรที่ Airbnb ของแอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้แอนก็มาถึง Costco แล้วนะคะเพื่อนๆ อืม ในเวลา ยี่สิบสี่ นาที โอ้ หาที่จอดรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูของกันค่ะ
ตอนนี้แอนก็เข้ามาข้างในแล้วเนาะ เขาให้ใส่แมสด้วยอ่ะ อันนี้ Costco นะคะ ดูรถมันสูงเท่าหน้าอกแอนเลย เออ วันนี้แอนก็จะมาซื้อหมอนนะคะเพื่อนๆ หมอนโดนขโมยไปสี่ใบ แล้วก็ผ้าห่มด้วยโดนขโมยไปสองใบนะคะ ไม่รู้ว่าโซนหมอนมันอยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวแอนก็นานๆทีมาเดิน ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เนาะ ทุกทีก็จะมากับสามี แต่วันนี้สามีเขาต้องไปทำงานค่ะ แอนก็เลยต้องมาคนเดียว มันอยู่ อ๋อ นู่น ตรงนู้นนะคะ อืม หมอน หมอน อ๋อ นี่ไง นี่นะคะหมอน แล้วก็ผ้าขนหนูด้วยค่ะ แอน เดี๋ยวแอนถึงผ้าขนหนูแล้วเนาะ แอนก็จะเอาผ้าขนหนูก่อนแล้วกัน เออ ผ้าขนหนู แล้วก็วอชคอต มันไม่มีเนาะ นี่อันนี้ ซื้ออย่างดีไปก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ข-ขโมยค่ะ ลูกค้าขโมย ต้องซื้อแบบว่า ไม่ดีมากอะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มัน อืม มันไม่ใช่นะ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนเนาะ อืม นี้ก็จะเป็น พรม อืม เออ มันมีแต่ผืนใหญ่ๆนะ เดี๋ยวเอา Memory Foam หมอนซื้อหมอนไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แอนที่ Airbnb Airbnb ของแอนจะใช้อันนี้นะคะ อันนี้เห็นไหม ที่นอน Memory Foam ตอนนี้แอนก็ได้หมอนแล้วนะคะเพื่อนๆ สาม Memory Foam อยู่ที่ราคาอยู่ที่ สามสิบสอง เหรียญ เดี๋ยวเดินมาทางนี้ก่อน เดี๋ยวเดินมาดู เนี่ย แบบนี้ก็หมอน อืม ทางนี้ก็จะเป็นผ้าปูที่นอนเนาะ เดี๋ยวลองดูทางนี้ดิ
The twelve ninety-nine.
อันนี้เป็นผ้าห่มเนาะ ผ้าขนหนูซื้อไม่ได้เลย ผ้าขนหนูแพง ผ้าขนหนูแพงจะซื้อไม่ได้ โอ้ นี่ไง เจอละ ถุง ถุงขยะ แล้วก็กระดาษ เนี่ย ถุงขยะ แอนก็จะซื้อไป สองละกัน มี เอ่อ ออเดนอันหนึ่ง แล้วก็ฮอลลี่อันหนึ่ง อย่าง อย่างละชุดอะค่ะ มีสองบ้านเนาะ สองหลังก็เป็นสองชุด นี่ ถุงกระดาษ ถุงขยะ ถุงขยะ อันนี้ก็จะเป็นถุงขยะหมดเลย แอนก็เมื่อกี้นี่แอนก็เอาเป็นถุงขยะ แบบ เอ่อ แบบ เอ่อ ในห้องครัวแล้วเนาะ ต่อไปแอนก็จะเอาถุงขยะแบบว่าอยู่ในห้องน้ำนะคะ เอ๊ะ มันอยู่ไหนนะ อืม นี่ห้องน้ำแอนใช้อันนี้ค่ะล้าง ดีมากเลย อืม แต่ซื้อไปแล้วล่ะส่วนหนึ่ง หาถุงขยะดีกว่า ถุงขยะมันอยู่ตรงไหนนะ ตามล่าหา ถุงใสนะคะ ถุงใส ถุงใสไม่มีเลย เขาเอาไว้สักที่หนึ่ง ที่ไหนก็ไม่รู้ อืม อันนี้รถแอนเองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูของกินกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยหิวข้าว น่ากินไหม นี่สีเขียวเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ มีแต่อันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย กล่องใหญ่ๆ อันนี้สิบห้าเหรียญ สิบห้าเหรียญก็ประมาณ อันนี้สามร้อยห้าสิบ โอ้ หิว เห็นแล้วหิวเลย อันนี้ก็จะเป็นเค้ก ขายที่ Costco อันนี้เป็นผลไม้ ทับทิม อืม กีวี น่ากินไหมเพื่อนๆ คุกกี้ คุกกี้ เดี๋ยวซื้อขนมปังไปกินที่บ้านด้วย นี่ รถแอนจอดอยู่ตรงนู้นมันหนัก เดี๋ยวซื้อขนมปังมากินที่บ้าน Fish Product อุ้ยนี่น่ากินไหม เด็ด กินกับขนม กินกับกาแฟ โดนัท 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 ตอนนี้ ได้ของเต็มรถเลยค่ะ แต่ว่าของที่ยังอยากได้ก็คือถุงพลาสติกนะที่ใช้กับห้องน้ำอ่ะ มันไม่มี เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์ละ ตรงไหนมันว่างบ้าง น่าจะต่อตรงนู้นไปเดี๋ยวเราไปตรงผู้หญิงคนนู้นหรือต่อกับผู้ชายคนนี้ก็ได้ ไปกันค่ะ ถึงรถแล้วจ้าเพื่อนๆ อันนี้เป็นที่แอนซื้อมานะคะ ก็จะมีผ้าห่มสองผืน ไซส์ queen แล้วก็หมอนนะคะ เมม memory foam สามใบ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นกระดาษทิชชู่ ซึ่งเขาให้แค่คนละแพ็คเท่านั้นค่ะ มีสิทธิ์ซื้อ มีสิทธิ์ซื้อคนละแพ็คเท่านั้น วันนี้แอนก็มาคนเดียวเนาะ เออ ไปค่ะ เราไปขนกัน ผ้าขนหนูไปอยู่ตรงโน้น เสื้อถุงเท้า โอ้ อันนี้ก็จะเป็น รถไหล
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้แอนก็มาถึงบ้านแล้วนะคะแล้วแอนก็จะมาเล่าเรื่องสองสามีภรรยาที่เข้าไปพักที่บ้านแอนนะคะ พักแค่สองคืนค่ะ เขาก็ทำตามกฎระเบียบของบ้านนะคะ แต่ว่าเออพอเขาจะเช็คเอาท์อะค่ะ เขาขโมยเออของอยู่ในห้องที่เขาพักนะคะ ไปเกือบหมดเลยค่ะเอ่ออย่างเช่นนะคะผ้าห่มหนึ่งผืนอยู่ในห้องนั้นนะคะ แล้วก็มีชีทก็คือผ้าปูที่นอนนะคะ แล้วก็ผ้าขนหนู แล้วก็ washcloth ด้วยค่ะ แล้วเขาก็ยังไปขโมยในห้องซักรีดอีกนะคะ ในห้องซักรีดเขาก็เอา ผ้าห่มไปอีกหนึ่งผืนค่ะ แล้วก็ผ้าขนหนูด้วยนะคะ ก็คือ ห้า ผืน แล้วก็ washcloth อีกนะคะ ห้า ผืน แล้วก็อุปกรณ์ในเรื่องของการซักผ้าด้วยค่ะ ก็จะมีผงซักฟอก แล้วก็แผ่นที่ใส่สำหรับ ผ้าแห้ง แล้วก็เพิ่มความหอมเนาะ ในห้องซักรีดแอนก็จะมีถุงดำใบใหญ่เนาะ เขาก็เอาถุงดำใบใหญ่เนี่ยค่ะไปใส่ที่เขาขโมยไปค่ะ ประมาณ สี่ ถุงได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูใน วิดีโอเลยค่ะ เดี๋ยวแอนจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าความแสบของสามีภรรยานี้เป็นอย่างไรนะคะ เป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆที่จะทำ Airbnb ด้วยนะคะ ก็คือระวังคนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็ต้องคัดคนให้ดีๆเนาะว่าคนไหนสมควรที่จะให้เช่าบ้านเรา คนไหนไม่สมควร ที่คือก็คือดูประวัติของเขานะคะ จากที่ Airbnb เนาะ แต่คนนี้แอนไม่ เขาไม่มีประวัติให้ดู เขาน่าจะทำเป็นโปรไฟล์ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะเพื่อนๆ
What is you down here and all this shit is up here? That sounds scrappy shit. Dumbass. Yeah, fucking ass. Go to the fucking car. Hey! Hey, you gotta get that cake.